สวัสดีค่ะเพื่อนชาวโซเชียลแคมแล้วก็ Facebook ของแฮมนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของแฮมนะคะ วันนี้แวะมาทักทายเช่นเคยเนาะแล้วก็ไม่ได้มามือเปล่าเนาะมาในชุดสีแดงๆแบบแรงฤทธิ์เนาะวันนี้ก็แวะมาทักทายแล้วก็มีอาหารเสริมติดไม้ติดมือมาฝากด้วยเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นเนาะก็แบบคือบางคนทานทานยาเขาเรียกว่าไงบางคนคือเสริมหน้าอกมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่พอใจอยากจะให้ใหญ่ขึ้นครับขึ้นแฮมมีมาแนะนำค่ะ ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ Secret Plus หรือเรียกว่ากล่องดำนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เนาะทุกคนจะรู้จักแล้วเนาะว่า คือบางคนกินกินจนแบบว่ากินตลอดอะเพราะว่าคือมันเห็นผลจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทานเนาะก็คือตัวทำเองก็ทานบ้างอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะบางครั้งหน้าอกเราก็แบบไม่ได้แบบตึงตลอดเวลาเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีแบบหย่อนคล้อยนิดนึงก็อยากจะให้มันตึงกระชับก็เลยลองทานเป็น Secret Plus ดูนะคะ ค่ะเพราะว่าที่ไว้ใจ Secret Plus เพราะว่ารีวิวเขาแน่นจริงแล้วก็เลยวันนี้เลยอยากจะมาบอกต่อแล้วก็วันนี้ก็มีตัวนี้มาด้วยเนาะตัวนี้เป็น GINZA เนาะก็เกี่ยวกับพวกแบบว่าลดน้ำหนักเนาะก็เดี๋ยวยังไงอยากได้ข้อมูลยังไงก็สั่งซื้อกับ Secret Plus เนาะเป็นตัวนี้ไปเนาะก็มีเมด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะใครที่แบบอยากออกรูฟิตรูแบบฟิตฟิตเลยก็แนะนำนะคะ Secret Plus สำหรับวันนี้ทำมาทักทายแค่นี้นะคะเอิ่มถ้ายังไงเดี๋ยวใครสนใจจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านบนเนาะแล้วก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ตัวนี้ของดีจริงๆค่ะ เพราะว่าติดตลาดแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ
รังไหนอะสามล้าน